ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้มาบ้าน พ่อใหญ่สอนะคะ คุณตาสอนะคะ ที่เพิ่นมักเลี้ยงงัวนะคะ งวดที่ผ่านมาได้ยินข่าวว่าเพิ่นถือคักถือแน่เพิ่นขึ้นป้ายไว้เลยนะคะ เลข36โตมึงเกิ้ง ก็มีคนถือก็บ่ถือก็มีคนเสียก็บ่เสียนะคะเพิ่นเฮ็ดท้าทายนะคะ แล้วงวดนี้เพิ่นก็ขึ้นป้ายไว้อีกแล้วนะคะนนทิยาของใจอยากรู้ว่าเพิ่นขึ้นป้ายตัวใดเดี๋ยวเขาไปฟังน้ำกันนะคะ เขาไปชมน้ำกันเราไปฟังว่าเพิ่นเว้า เหตุผลเลขเพิ่นเอามาจากไสเพิ่นคือเฮ็ดท้าทายขึ้นป้ายไว้โตบักใหญ่โตทอ แมวนี่พี่น้องไปเบิ่งน้ำกันเลยค่ะ ดีค่ะงวดที่ผ่านมาเพิ่นขึ้นป้ายไว้แบบนี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เอิ้นนนทิยามาทายนะคะ ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดท้าทายแท้เนาะพี่น้องเนาะอ๋อของเพิ่นอีหลีนะคะ36ตรงๆเลยข้างล่างนะคะ งวดนี้เพิ่นก็ขึ้นป้ายไว้แล้วนะคะ แต่ว่าสิไปสอบถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเป็นหยังคือเฮ็ดท้าทายแท้นะคะ ไปฟังน้ำกันก่อนค่ะ อันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ถามจักหน่อยนะคะ
<laughs>
เลขงวดที่ผ่านมานี่ 36กับ37ที่มาที่ไปมาจากไสคือขึ้นป้ายท้าทายแท้
อ่า มาจากความฝันเห็นลูกสาวมานั่งตัก
บ่ค่ะ
เออ ลูกสาวมานั่งตักก็เลยถามอายุลูกสาว อ่า นี่ละ
ลูกสาวหน่อยลูกสาวใหญ่
เออลูกสาวใหญ่นี่ล่ะลูกอีกอยนี่ล่ะอีกอย
โอ้ยกอยไอ้กอยโอ้เข้าใจแล้ว
อืม เออก็เลย ผมฝันว่าเขามานั่งตัก
จ้า
อืม ก็เลยไล่เอ้ามานั่งจังไหนเดี๋ยวแม่งไม่เห็น
อ๋อย่านแม่ที่ทะเลาะกันเพราะว่า
เออ เออเออเออ
นางกอยนี่เป็นลูกเลี้ยงเนาะ
เออ
จ้าจ้า
ก็เลยว่า ออกไปออกไปท่านบอกออกไป เอาเห็นก็เห็นตัวมันก็วางที่ความฝันเนี่ย
จ้า จ้าความฝัน
อืม ก็เลย นั่งคืนนอนคืนที่จะออกอายุลูกบ่ ก็เลยถามแม่มันว่านั่งก่อยอายุเท่าไหร่
จ้า
มันก็ว่า36
อืม
นี่มันมาจังซี่
อ๋อที่มาที่ไป
เออมีที่มาที่ไป
คือเพิ่มปีหนึ่งคือ37น่ะบ่ค่ะ
เออ37เชื่อว่ามันอาจจะเพิ่มจักเที่ยนึงนะ
จ้าเพิ่มแต้มหนึ่ง
เพิ่มจักแต้มนึงเออกันไว้ซื่อ
ยายสอเลยเขียนไว้36กับ37 เขียนไว้ขึ้นไว้นี่ย้านลืมบ่
อืม เออเออตาพุ่นหลาตาโดนตาหวยได้ออกได้สองมือแล้วไว้นี่ละ
อ๋อฝันแต่ต่องวดเลยแม่นบ่
อืม
ป๊าด
ตองหมด <laughs> เออ
ย้านลืมเลยเฮ็ดไว้จั่งซี้อ้าวถามอีหลีก็บัดนี้ได้หลายปานใด ได้ลอตเตอรี่จักใบ36เนี่ย
บ่ได้ซื้อที่จะย้ายซื้อร้อยหนึ่ง
อ๋อให้แม่บ้านซื้อได้ยินข่าวว่าแม่บ้านได้หลายบาทอยู่เนาะ
นี่ล่ะมันมาจากที่
ยายสอเป็นผู้ฝันแม่บ้านเป็นผู้ซื้อเออ <laughs> คันซื้อนำกันสิได้หลายเดะเนาะ
มัน มัน มันมามันซื้อแล้ว ในตำรามันว่ามันทางคนฝันซื้อมันมักสิบ่ออกมันสิเคลื่อน
อืมต้องให้ผู้อื่นซื้อ
อืม
แล้วงวดนี้ฝันไป
ฝันแล้วกับฝันตองงวดที่กัน
ค่ะๆๆ
ฝันต่องวดมันได้ มันเลข14มันกี่ร้อยมาเหลือเบิ่งตะไก่ร้อยมาเลยเลข14
เลข14เนี่ย ลอยมาจั่งใด
เหลียวเบิ่งชั่วโมงเฮาไปจังซี่มันก็เหลียวเบิ่งมันก็กินครึ่งหนึงเฮาตาเฮาก็เหลียวเบิ่งซองมึงเราก็เห็นว่าเลข14
จ้า
นี่ขึ้นต่องวดได้น่ะ
เอาขึ้นตัวงวดเห็นเลข14ตัวเดียว
ได้ตัวเดียว ถามว่าบ่ได้เขียนลงนี่เพราะมันฝันคนละคืน
เออฝันคนละคืน
อันนั้นมันโดนแล้วฝันมือเลขออกเลขออกตอนบ่ายนี่มันแล้วฝันเลยน่ะ
ค่ะ
เลข14เนี่ย
เอานอนยามเว็นติฝัน
เอาเลขออกตอน
เลขออก
บ่ายๆแม่นบ่ยามคืน
เลขออก 4โมงแลงอ๋อเลขออก4โมงแลงยามคืนนอนแล้วฝันเลย
ฝันเห็นเลข 14นั่นแหละ
ค่ะเข้าใจแล้ว ฝันเห็นเลข 14เลข14ลอยมา
นี่คือตัวแรก
บัดนี้โต2โต3นี่คือได้มาขึ้นป้ายอีกหมายความว่าจั่งใดคะ
มันอยู่มาจาก3 มื้อ ประมาณ3 มื้อ 4 มื้อนี่ล่ะ
ค่ะค่ะ
หลังเลขออกเด้
ค่ะ
ฝันเป็นเลข14แล้ว3 มื้อ 4 มื้อก็มาฝันในนี่แดงจึงครึ่งอยู่น่ะ
มันผู้ใดมาเขียนให้ตัวแดงจึ่งครึ่ง
บ่รู้แต่ว่าเหลียวไปมันเหลียวเห็นมันลอยมาซื่อๆบ่รู้บ่มีสาเหตุ
อื ม
แต่เหลียวเห็นโอ้ย เลข57อยู่เนี่ย พลิกไปพลิกมาอ๋อ เจ็ดก็คือเลขเก้าเก้าเลขเจ็ดแท้มันเหลียวไกลเนาะ
ก็เลยเป็นสงสัยต้องคือมีสองหาง57 กับ59
เฮ็ด ฮะ ตอนแรกเห็นว่า57อยู่ มันกระพริบตาเบิ่งไปไหม คือเก้าคือเจ็ดมันสงสัยแต่ว่าเห็นแรกๆคือ57ที่
อื ม
เหลียวเบิ่งโดนหลายก็หลายตาเนาะผู้เฒ่ามันก็เลยกลายเป็น59ไปจังซี่นะมันื
อ ม
มีแค่สองตัวเท่านี้
มีแค่สองคู่เดี๋ยว
<laughs> สองหาง
นนทิยาขอไปซูมให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อยายสอเด้อยายสอขึ้นป้ายอีกเป็นตัวใดนะ
นำลงเอา14ลงมาพอ14เนี่ยฝันต่องวด
อ๋อ14ฝันต่องวด หลังจากห่างกัน3มื้อจังมาฝัน57กับ 59 ค่ะเดี๋ยวสิพาเพิ่นไปเบิ่งนะคะ
ครับ นั่นล่ะ
นะคะยายสอเพิ่นฝันเห็นเลข โอที่ลอยมาจริงๆคือเลข57เนี่ยนะคะเพิ่นกลับ ตัวสีแดงนะคะเพิ่นเลยจับพลิกเบิ่งนะคะพลิกไปพลิกมาก็เบิ่งจังหนึ่งก็คือ59นะคะเพิ่นเป็นสงสัยเพิ่นก็เลยขึ้นป้ายให้57กับ59นะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อแต่ว่าเพิ่นฝันต่องวดก็คือเลข14เดี๋ยวนนทิยาสิ เอา ขึ้นหน้าจอให้14นำกันนะคะเพิ่นเห็นต่องวดคือ14นะคะแต่ว่าเราก็ เลขลอยมาคือ57เพิ่นจับพลิกไปพลิกมาเพิ่นว่าเบิ่งหนึ่งก็คือ59นะคะเพิ่นก็เลยสรุปว่าสองหางนี่นะคะ57กับ59ขึ้นป้ายไว้คือเก่าว่าจะออกหรือจะใกล้เคียงก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะ จดไว้แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อไปหาซื้อสลากกินแบ่งนะคะนนทิยาทายทำให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งสนับสนุนรัฐบาลนะคะ
แล้วก็ผู้ใดมาคือลอตเตอรี่รัฐบาล
รัฐบาลเป็นหยังค่ะ
ความฝันว่าได้บอกให้ซื้อรัฐบาลเด้อ
จ้า
ที่เขียนไว้โปกไว้พุ่นน่ะมันคนละเบือตัว มันมักบ่แล้วนั่น
เอาคนละคลิป <laughs> จ้าคันไปอันนี้มันจะหลายโตเดี๋ยวเอาคนละคลิป
จำว่า คนละที่ที่ <laughs> แล้วให้ไปซื้อหาซื้อรัฐบาลเด้อไปหาซ้าย
รัฐบาลก็โดนๆเพิ่นมาเที่ยช่วงนี้
พูดแล้วบขสพุ่นไอ้ธกสพุ่นน่ะ
คันเขามาขายนำบ้านเราก็มื้อวานก็เห็นผู้หนึ่งค่ะ เพราะว่ามันเลขแพงจั่งใดบุเขาเจ้าเลยบ่ค่อยมาขาย
บ่เป็นหยังจังก็บ่เป็นหยัง
ถ้าจะไป ซื้อลอตเตอรี่จริงๆก็คือเข้าไปในเมืองค่ะ จั่งสิมีหลายเนาะยายสอเนาะแต่ว่ายายสอได้ลอตเตอรี่ไว้จักใบแล้วงวดนี้
มา บ่ได้หยังบ่
บ่ทันได้เข้าไปตลาดบ่ รึเลี้ยงแต่งัว <laughs> อ๋อสรุปแล้วสิเป็นผู้ฝันสิให้แม่บ้านซื้อแม่บ้านซื้อไว้ไปเนี่ยค่ะ
เรื่องจังว่าก็ต้องหาหยัง เป็นผู้ฝัน แต่ว่าบอกแล้วสิซื้อบ่ซื้อก็บ่รู้แต่ว่าก็เว้าให้ฟังอยู่
จ้า ป๊าดเขียนไว้โตใหญ่มึงเกิ้งย่างกายไปกายมาบ่ซื้อจักสิว่าจั่งใดล่ะแม่บ้านก็ได้เนาะ
<laughs> ผู้อื่นนำมันล่ะผู้ใดเข้ามาเล่นเบิ่งเอา
57 กับ 59 ที่ว่าเลข5นี่ชัดแม่นบ่ยายสอ
ชัด ชัด 57
ที่ว่าเลขตัวท้ายนี่สงสัยแม่นบ่เป็นเลข7หรือเลข 9บ่ค่ะ
แรกๆนี่เลข7นี่ล่ะ เลข7จังได๋ก็7แน่นอน
เพ่งไปเพ่งมาพลิกไปพลิกมาบัดเป็น59บ่
เพราะว่ามันสายตาผู้เฒ่าว่าง่ายๆซะ
จ้า
ชัดๆก็คือ57นี่57ก็ชัด
แต่ว่ามั่นใจ 57หลายกว่า59บ่ค่ะ
<laughs> มั่นใจ แต่ว่าบนล่างบ่รู้แต่ว่ามันมีสิทธิ์ออกได้เบิดบนล่างมีสิทธิ์ออกได้
แม่นค่ะ <coughs> มันก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือเลขท้าย อั่นสองตัวล่างเนาะ
สองตัวล่างเนี่ย
ก็บ่รู้
บ่รู้ แต่ว่า
ตรงนี้ก็
ความฝันจังซี่มันเป็นจังซี่อีหลีก็เลยเว้าสู่ฟัง
ค่ะ ก็เว้าตามความจริง
แม่
จะใช่หรือจะ ใกล้เคียงเราก็จั่งค่อยมาติดตามนำกันเนาะยายสอเนาะแต่ว่าหลังจากนั้นบ่ทันฝันหยังอีกแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้ฝันเลย
ส่วนมากยายสอสิฝันน้อยๆบ่ค่อยพร่ำเพรื่อแม่นบ่
ฝันรู้เรื่องแล้วก็คือรู้เรื่องเลย
ตั้งแต่ต่องวดนั้นคือฝันว่าเลข14แม่นบ่
นะต่องวด14
ห่างกัน3มื้อก็จั่งมาฝันเห็นเลข
นั่นแหละ
สีแดงลอยมา57หรือ59นี่นะคะ แต่ว่าลอตเตอรี่ต้องถามแม่บ้านเนาะเพิ่นซื้อไว้ไปเพิ่นฝันบ่
บ่เป็นยังมีเบิ่งเลขก็ได้ผ้าคลุมไว้
ค่ะ
เบิ่งที่ทายบ่ทายก็เรียง
ค่ะค่ะ
ของเรียง
อันนั้นมันเป็นเลขอันให้ซื้อลอตเตอรี่แม่นบ่คะ
<laughs> ลอตเตอรี่รัฐบาลในความฝันความเว้าในความฝันมันเป็นจังซั่นนะ
ผู้ใดบอกให้ซื้อรัฐบาลคะ
ยายนี่ล่ะ
อ๋อยายอันเลข57กับ59นี่เพิ่นให้ซื้อรัฐบาลบ่
บ่
เพิ่นบ่บอกแม่นบ่ค่ะ
บ่บอก
ที่ว่ามันลอยมาบ่มีคนเอามาให้
บ่เหลียวเห็นไปเลยเหลียวเห็นเลย บ่มีคนเอามาให้ มัน บ่มันสิแม่นบ่มันเข้าใจมันสิมาบ่ล่ะก็บ่รู้เว้าความฝัน
ค่ะก็เป็นแค่แนวทางนะคะ
เออเป็นแต่ความฝันซื่อๆ
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกเด้อค่ะเด้อยายสอเพิ่นก็ว่าเป็นแค่แนวทางเดี๋ยวนนทิยาสิไปซูมให้เบิ่งอีก
อืม
นะคะ ก็สรุปเลยนะคะในคลิปนี้ยายสอเพิ่นฝันตั้งแต่ต่องวดเพิ่นก็ได้14นะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นห่างกัน3มื้อเพิ่นก็ฝันเห็นเลข57ลอยมานะคะ เพิ่นก็เพ่งไปเพ่งมาพลิกไปพลิกมาเพิ่นว่าเบิ่งจังหนึ่งก็คือ59นะคะ เป็นสงสัยเพิ่นก็ให้เพิ่นก็เลยขึ้นป้ายไว้เลยนะคะ ขึ้นป้ายแบบท้าทายไว้คือเก่าเพิ่นว่า57กับ59นะคะ กับอีกตัวหนึ่งคือ14แล้วค่ะเด้ออาจจะเป็นตัวเลขแนวทางโชคลาภหาซื้อสลากกินแบ่งในงวดวันที่ 17 มกราคม 2565นี่นะคะ เป็นบ่เป็นใช่บ่ใช่เฮาก็ค่อยมาติดตามนำกันนะคะโชคๆหมานๆค่ะ